กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับงานประกาศรางวัล AMARIN Baby and Kids Award สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์แม่ลูกอันดับหนึ่งในใจคนไทย โดยกองบรรณาธิการเว็บไซต์ AMARIN Baby and Kids ภายใต้ เอ เอ็ม อี Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ป โดยจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ หก ในคอนเซปต์ Family Well-being การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว เฟ้นหาสุดยอดแบรนด์สินค้าเพื่อการเลี้ยงดูลูกรัก อย่างมีคุณภาพและสร้างสรรค์ และร่วมปลูกฝังพื้นฐานความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว และสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่และลูก โดยในปีนี้มอบรางวัลให้แก่แบรนด์สินค้า และบริการที่ครอบคลุมไลฟ์สไตล์รวมทั้งสิ้น เก้าสิบหก รางวัล โดยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทได้แก่ Mommy Choice Awards Editor Choice Award Rising Star Choice Award และรางวัลใหม่ล่าสุดอย่างรางวัล Healthy Living and Eco-Friendly Product ซึ่งมอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่สร้างครอบครัวมีสุขภาพใจกายที่ดี
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีเนาะกับทุกรางวัลที่ได้รับวันนี้เลยนะคะ ก็ กองบรรณาธิการก็ทำงานหนักมากในการคัดเลือกนะคะ เดี๋ยวให้คุณเจี๊ยบเล่าอีกทีนึงว่าหนักขนาดไหนนะคะ ก็คิดว่าทุกรางวัลที่เรามอบให้ก็คือคำขอบคุณแทนคุณแม่ทุกคนแทนครอบครัวทุกคนนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นปีนี้ก็อย่างที่ผ่านมานะคะเราก็มีงาน Amarin Baby and Kids Fair นะคะ ก็สามครั้งเนาะเช่นกันกับปีหน้าค่ะ เราก็จะมีงานให้ติดตามกันที่เดิมที่ไบเทคบางนานะคะ แต่ละธีมก็จะต่างกันออกไปนะคะ นอกจากนั้นแล้วปีหน้าเรื่องของรางวัล Awards เราจะมีการขยับสาขารางวัลให้มากขึ้นนะคะ มองถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่กว้างมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าสินค้าต่างๆเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย เราอยากจะขยายนะคะ กลุ่ม target ออกไปให้ไปจับในพื้นที่ของเด็กๆที่อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง ขวบ นั่นก็คือกลุ่ม Kids มากขึ้น งานแฟร์อาจจะมีงานพิเศษสำหรับกลุ่มนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ ก็อย่างในปีนี้คือเราโฟกัสไปเรื่องที่ healthy living and eco friendly นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ของในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยที่ในกลุ่ม Family เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ eco eco concern family คือทุกคนใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็เลยทำให้เราดึงจุด จุดเด่นตรงเนี้ยมาใช้กับมามาใช้เป็น key หลักของเราในปีนี้ค่ะ ก็ก็จะเป็น เราก็จะหาจุดสนใจใหม่ของครอบครัวให้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรา มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของคนเป็นแม่อยู่แล้ว เราก็จะดึงเหมือนดึงจุดเล็กๆที่พ่อแม่สนใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะ ทั้งเรื่องอย่างที่บอกอย่างในปีนี้เป็นเรื่อง eco ในปีถัดไปเราก็จะหามุม ในแง่มุมที่คุณแม่ concern แล้วก็นึกถึงตลอดเวลามาใช้เป็น ข้อกำหนดในการคัดสรรสินค้าที่ดีต่อไปค่ะถามว่ายากง่ายแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วเราปีนี้ข้อดีของเราคือเรามีคณะกรรมการที่มาเป็นตัวช่วยให้กับเรานะคะคณะกรรมการทั้งสามท่านเองมีมีจุดเด่นแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเลยทั้งโค้ชเลิศพรเนี่ยก็จะเป็นทางด้านพยาบาลเป็นพยาบาลเป็นเกี่ยวกับแม่และเด็กโดยเฉพาะอย่างคุณโบก็เป็นตัวแทนของคุณพ่อหรือครูหม่อมดรปนัดดาเองก็จะเป็นในเรื่องของพัฒนาการเด็กฉะนั้นเราเหมือนเรามี partner ที่ดีมีกรรมการที่ดีในการช่วยกองบรรณาธิการในการคัดเลือกอีกทีนึงด้วยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือขอบคุณคุณแม่ทั้ง สามหมื่น กว่าคนที่เข้ามาร่วมโหวตกับเราในโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่ดีๆที่เราได้คัดเลือกคัดสรรแล้วก็แล้วก็มาเป็น partner กับเราในการทำงานด้วยในทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็ฝากติดตามนะคะ Amarin Baby and Kids เราก็จะพัฒนาต่อไปเพื่อทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เพื่อทั้งทุกท่านที่ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ